สวัสดีค่ะ พบกับ aksononlearn กับคุณครูนาเดียอีกแล้วนะคะ กับภาษาไทยระดับชั้นป .2 ค่ะ เด็กๆ อย่าลืมไปหยิบหนังสือแบบเรียนหลักภาษาและการใช้ภาษาของอักษรมาเตรียมไว้เลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องบทดอกสร้อยไก่แจ้กันค่ะ บทดอกสร้อยไก่แจ้นะคะ เป็นเรื่องนี้นะคะ เป็นเรื่องที่อยู่ในแบบเรียนนะคะ เป็นเรื่องไก่แจ้ของนันทาค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเรียนนะคะ คุณครูก็อยากให้เด็กๆได้รู้จักกับไก่แจ้กันก่อนนะคะ ไก่แจ้นะคะ หน้าตาของมันมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ ตัวเล็กๆสั้นๆ แล้วก็มีขนที่สวยงามนะคะ คนสมัยก่อนเนี่ยไม่นิยมเลี้ยงไก่แจ้ไว้เพราะว่าไม่มีประโยชน์ค่ะ เอาไปปล่อยทิ้งตามวัดนะคะ ก็จะจิกคุ้ยเขี่ยหากินอยู่นะคะ แล้วแต่พอตอนหลังๆนะคะ รู้สึกว่ามันมีความสวยงามมากขึ้นนะคะ ก็เลยเริ่มมาเลี้ยงเป็นสัตว์ที่เลี้ยงเพื่อความสวยงาม แล้วก็เอามาเพาะพันธุ์ขายเป็นรายได้เสริมนะคะ แล้วก็ใช้เพื่อประกวดแข่งขันต่อไปค่ะ วันนี้นะคะ เรื่องไก่แจ้ของนันทานะคะ เป็นเรื่องที่คุณครูอยากจะมาเล่าให้นักเรียนฟังค่ะ คุณครูให้นักเรียนที่มีสัตว์เลี้ยงผลัดกันออกมาพูดเล่าเรื่องสัตว์เลี้ยงของตนเองให้เพื่อนฟัง นันทาเล่าเรื่องสัตว์เลี้ยงของเธอให้คุณครูและเพื่อนๆฟังว่า สัตว์เลี้ยงของฉันคือไก่แจ้2ตัว เป็นตัวผู้1ตัวและตัวเมีย1ตัว ตัวเมียชื่อสีเทาเพราะขนมีสีเทา ส่วนตัวผู้ชื่อว่าทองแดง เจ้าทองแดงมีสีน้ำตาลปนแดง หงอนเป็นแฉกและหางยาวสวยงาม เจ้าสีเทาและเจ้าทองแดงชอบกินข้าวเปลือกมาก ทุกวันมันจะตื่นแต่เช้าตรู่และขันปลุกทุกคนในบ้าน ทำให้ทุกคนในบ้านตื่นตั้งแต่เช้ากันเลยทีเดียว เมื่อนันทาเล่าจบค่ะ คุณครูและเพื่อนๆก็ปรบมือให้ นันทากล่าวขอบคุณทุกคนและกลับไปนั่งที่โต๊ะของตนเอง คุณครูบอกนักเรียนเพิ่มเติมว่า ไก่แจ้เป็นไก่ที่ตัวเล็กกว่าไก่ชนิดอื่น แต่ขันเสียงดัง เหมือนกับดอกสร้อยสุภาษิตที่ว่า ไก่เอ๋ยไก่แจ้ ถึงยามขันขันแซ่กระชั้นเสียง โก่งคอเรื่อยร้องซ้องสำเนียง ฟังเพียงบรรเลงวังเวงดัง ถ้าตัวเราเหล่านี้หมั่นนึก ถึงคุณครูผู้ฝึกสอนสั่ง ไม่มากนักสักวันละ2ครั้ง คงตั้งแต่สุขทุกวันเอ่ย เป็นผู้ประพันธ์นะคะ ก็คือหม่อมเจ้าประภากรมาลากุลจากหนังสือบทอาขยานภาษาไทยค่ะ นันทาชอบบทดอกสร้อยสุภาษิตนี้มาก เธอคิดว่าจะฝึกท่องจำบทกลอนดอกสร้อยนี้ เพื่อที่เธอจะไปท่องให้คุณพ่อคุณแม่ฟังที่บ้านค่ะ เนื่องจากว่านันทานะคะเขาเลี้ยงไก่แจ้ไว้นะคะเพราะเขาได้ฟังบท กลดอกสร้อยไก่แจ้ที่คุณครูอ่านให้เขาฟังแล้วนะคะเขาก็รู้สึกชื่นชอบมากอยากจะจดจำเอาไว้นะคะไปท่องให้คุณแม่ฟัง วันนี้นะคะเราได้รู้จักนันทาและสัตว์เลี้ยงของนันทาไปแล้วคือไก่แจ้2ตัวตัวผู้กับตัวเมียตัวเมียชื่อว่าสี เทาเพราะว่ามันมีตัวเป็นสีเทา ส่วนตัวผู้ชื่อว่าทองแดงค่ะนะคะ และคุณครูนะคะก็ได้แนะนำบทดอกสร้อยไก่แจ้ให้นักเรียนให้กับนันทาแล้วก็นักเรียนฟังด้วยนะคะ มารู้จักกลดอกสร้อยกันก่อนค่ะเมื่อกี้ที่เราเห็นคุณครูอ่านนะคะ ขออนุญาตย้อนไปนิดนึงไก่เอ๋ยไก่แจ้ถึงยามขันขันแซ่กระชั้นเสียงนะคะ ลักษณะของกลดอกสร้อยก็คือว่า ขึ้นต้นด้วยเอ๋ยค่ะลงท้ายด้วยเอ๋ย แบบนี้ค่ะขึ้นต้นด้วยเอ๋ยนะคะลงท้ายด้วยเอ๋ยและลักษณะกลโดยรวมทั้งหมดนะคะก็เหมือนกับกล8นะคะที่มีวรรคละ8คำนะคะแล้วก็ อาจจะมี 7-9 คำก็ได้นะคะ ส่วนวรรคหน้าเนี่ยจะมีแค่4คำเท่านั้นค่ะเป็นคำที่เราต้องการตามด้วยเอ๋ยค่ะแล้วก็เป็นคำที่เราใช้นะคะไก่เอ๋ยไก่แจ้แบบนี้ ไก่ เอ๋ย ไก่ แจ้ สำหรับเด็กบางคนนะคะที่ลืมไปแล้วเนาะว่าเอ๊ะคุณครูคะหนูจำเรื่องกลไม่ได้เลยค่ะมันไม่อยู่ในความทรงจำของหนูเลยนะคะกลก็คือเป็นคำประพันธ์ประเภทหนึ่งนะคะนักเรียนที่มีลักษณะสัมผัสคล้องจองกันมีรูปแบบฉันทลักษณ์ก็คือรูปแบบการแต่งกลอนที่แน่นอนถ้ากล4ก็จะมีวรรคละ4คำนะคะ1 2 3 4 1 2 3 4แบบนี้วรรคละ4คำไปเรื่อยๆกล6ก็มีวรรคละ6คำค่ะส่วนกล8นั้นเนี่ยหรือเราอาจจะเรียกว่ากลสุภาพก็ได้นะคะจะมีได้วรรคละ7ถึง9คำถ้าคนแต่งเก่งมากๆนะคะมีทุกวรรค8คำหมดเลยก็จะเรียกว่ากล8ถ้าทุกวรรคมี7คำหมดเลยก็จะเรียกว่ากล7ถ้าทุกวรรคมี9คำหมดเลยก็จะเรียกว่ากล9ค่ะแต่ในลักษณะนี้นะคะมี7ถึง9คำก็เลยเรียกรวมๆไปว่ากล8หรือว่ากลสุภาพนั่นเองค่ะ นักเรียนลองมาดู ในแผนตารางของคุณครูนะคะ วรรคแรกนะคะอันนี้เรียกว่าวรรคที่1วรรคที่1นะคะอันนี้วรรคที่2นะคะ อันนี้วรรคที่3และอันนี้ก็วรรคที่4ค่ะ ถ้านักเรียนเจอบทครบ4วรรคเมื่อไหร่แบบนี้นะคะในคำประพันธ์ประเภทกลแสดงว่าจบแล้ว1บทนะคะวรรคหน้าวรรคที่1นะคะชื่อว่าวรรคสดับค่ะ วรรคสดับสอดอเด็กไม่หันอากาศบอใบไม้นี่แหละเนาะสดับนะคะเวลาเขียนต้องย่อหน้าเข้ามาจากคนอื่นๆนะคะให้รู้ว่าเริ่มต้นเป็นวรรคแรกค่ะ จากนั้นเรียกว่าวรรครองขอโทษค่ะเรียกว่าวรรครับ สดับรับ วรรคที่3ก็คือวรรครองแล้วก็วรรคที่4คือวรรคส่งส่งไปไหนล่ะส่งไปบทต่อไปค่ะเพราะฉะนั้นในคำประพันธ์เนี่ยจึงจำเป็นต้องมีสัมผัสตรงนี้ด้วยนะคะที่เรียกว่าสัมผัสระหว่างบทค่ะเขาเรียกว่าส่งไปอีกวรรคส่งไปอีกบทหนึ่งนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนักเรียนมาท่องพร้อมกันนะวรรค1 2 3 4นะคะท่องพร้อมครูนะคะสดับรับรองส่งสัก3ครั้งรอบ3รอบนะคะพร้อมๆกัน1 2 3สดับรับรองส่งสดับรับรองส่งสดับรับรองส่งนะคะมีวรรคที่1เรียกสดับวรรคที่2เรียกวรรครับวรรคที่3เรียกวรรครองและวรรคที่4เรียกว่าส่งส่งไปบทต่อไปนั่นเองค่ะ อ่ะ มาเปิดดูกันนะคะเป็นเรื่องของคุณนาเดียสรุปมาให้นะคะ ลักษณะบังคับของกลดอกสร้อยนะคะไม่ยากเลย อันที่1เหมือนกล8ทุกอย่าง เว้นแต่วรรคสดับวรรคแรกเท่านั้นนะคะที่มี4คำ จากนั้นขึ้นต้นด้วยเอ๋ยลงท้ายด้วยเอ๋ยนะคะคุณครูนาเดียได้มีโอกาสนะคะ เห็นกลดอกสร้อยหลายอันอย่างเช่นวัดเอ๋ยวัดโบสถ์ไก่เอ๋ยไก่แจ้ดอกเอ๋ยดอกไม้นะคะลักษณะแบบนี้จะเป็นขึ้นต้นด้วยเอ๋ยและมีแค่4คำเท่านั้น อันนี้เป็นแผนผังนะคะรูปแบบที่คุณครูนาเดียจะให้เห็นเป็นอันนี้เป็นเขาเรียกว่า แผนผังของ คำประพันธ์ประเภท กล8ค่ะสิ่งที่ไม่เหมือนกับกล8อย่างเดียวของ กลดอกสร้อยนะคะก็คือวรรคหน้ามีแค่4คำขึ้นต้นด้วยเอ๋ย ลงท้ายด้วย เอ๋ยนะคะเวลาเราเห็นวรรคแบบนี้นะคะในการอ่านกลอนเราก็ต้องอ่านแบ่งวรรคให้ถูกต้องถ้าบังเอิญนะคะใน คำประพันธ์บทนั้นเนี่ยนะคะมี8คำให้เราอ่าน3 2 3เว้นวรรคแบบนี้3 2 3นะคะถ้าเมื่อไหร่บังเอิญมี9คำนะคะ ขออนุญาต เมื่อไหร่บังเอิญมี9คำ ก็อ่านเว้นวรรคเป็น3 3 3เวลาอ่านต้องเว้นวรรคให้ถูกต้องด้วยนะคะ วรรคแรกเรียกว่าวรรคอะไรนะเด็กๆทบทวนค่ะวรรคแรกเรียกว่าวรรคสดับ วรรค2เรียกว่าวรรครับวรรค3เรียกว่าวรรค ถูกต้องค่ะรองค่ะและ วรรคสุดท้ายเรียกว่าส่งส่งไปบทต่อไป ถ้าคุณครูนาเดียถามเด็กๆว่า นักเรียนคะแผนผังที่คุณครูเนี่ยให้ดูเนี่ยนะคะมีทั้งหมดกี่บทคะนักเรียนตอบได้ไหม เด็กๆตอบได้ไหมคะ ใครตอบได้ใครว่า1บทจบแล้ว ใครว่า2บท ใครว่า3บท ใครว่าครูนาเดียผิดเลยมันมากกว่านั้นอีกมันตั้งหลายบทแน่หนูเห็น มีไหม คำตอบก็คือ2บทนะคะเพราะว่า4วรรค1 2 3 4เนาะเท่ากับ1บทอันนี้อีก1 2 3 4ก็อีก1บทรวมกันเป็น2บทพอดีค่ะ จากเรื่องไก่แจ้นะคะสิ่งที่นักเรียนควรรู้ก็คือไก่แจ้นะคะเป็นไก่พื้นเมืองตัวเล็กเตี้ยในอดีตชาวบ้านไม่นิยมเลี้ยงค่ะจึงนำไปปล่อยที่วัดกลายเป็นไก่วัดเพราะคิดว่าเป็นไก่แจ้เนี่ยเป็นไก่พิการเตี้ยแคะขาสั้นด้วยนะคะแต่ต่อมาชาวบ้านเริ่มรู้จักไก่แจ้มากขึ้นไก่แจ้จึงถูกนำมาเลี้ยงตามบ้านมากขึ้นจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ แล้วก็สิ่งที่นักเรียนควรจะรู้นะคะอาหารของไก่แจ้ก็คือข้าวเปลือกค่ะความหมายตรงตัวมากๆก็คือข้าวที่ยังไม่ได้เอาเปลือกออกนะคะสามารถนำไปเพาะปลูกต่อได้นะคะและเวลาที่ไก่จิกกินเข้าไปนะคะเปลือกของมันเนี่ยก็ช่วยในการย่อยอาหารในกระเพาะของไก่ด้วยค่ะ ไก่แจ้นะคะหรือไก่ที่เราเลี้ยงตามพื้นบ้านนะคะนอกจากเขาจะรับประทานอาหารเข้าไปแล้วนะคะนักเรียนเขาก็จะจิกกรวดเนี่ยเข้าไปด้วยนะคะจิกกรวดจิกหินจิกทรายเล็กๆเนี่ยกินเข้าไปด้วยเพื่อช่วยในการย่อยของเขานะคะน้ำย่อยของเขาอาจจะมีน้อยเกินไปกระเพาะของเขาอาจจะเล็กเกินไปอย่างเงี้ยค่ะเวลาตอนที่เรารับประทานไก่ถ้าเป็นไก่บ้านนะคะมีการเชือดไก่แล้วก็นำมาผ่าเพื่อจะทำอาหารเนี่ยในกระเพาะของไก่เนี่ยก็จะมีพวกเศษหินเศษ กรวดอยู่ข้างในกระเพาะด้วยนะคะ เอาล่ะเรามาดูหน้าตาของไก่แจ้กัน แต่ภาพที่นักเรียนเห็นนี้นะคะไม่ใช่ไก่แจ้นะคะคอยาวหน่อยนะคะ แต่ไออวัยวะที่มีเหมือนกับไก่แจ้และขอเป็นไก่แจ้ตัวผู้ด้วยนะนักเรียน ที่มีลูกศรนะคะชี้อยู่ตรงนี้ อวัยวะส่วนนี้ นักเรียนคิดว่าจากภาพนะคะตรงกับคำศัพท์ในข้อใดนักเรียนจะเรียกมันว่าอะไรระหว่าง กอไก่แฉกขอไข่หนัง คอควายหงอนแล้วก็งองูหนอกค่ะ ถูกต้องนะคะอันนี้เรียกว่าหงอนไก่ค่ะมีชัดเจนนะคะสวยงามมากนะคะในตัวผู้ส่วนตัวเมียเนี่ยบางตัวไม่มีเลยค่ะบางตัวมีเล็กๆนะคะให้พอมองเห็นได้นิดเดียวนะคะไม่ใช่ความโดดเด่นของไก่ตัวเมียไก่ที่มีหงอนก็คือไก่ตัวผู้นั่นเองค่ะ อีกสักข้อหนึ่งค่ะในการแนวข้อสอบ NT นะคะนอกจากถามลักษณะของไก่แล้วนะคะก็ยังมีข้อสอบที่ถามในลักษณะของสัตว์เลี้ยงของฉันคือไก่แจ้2ตัว ข้อใดไม่ได้หมายถึงไก่แจ้ไก่แจ้นะลักษณะของมันเป็นยังไงก็ไก่เป็นสัตว์ปีกเหรอ ขอไข่ออกลูกเป็นไข่เหรอ คอควายมีขนปกคลุมร่างกายแล้วก็งองูค่ะเลี้ยงลูกด้วยน้ำนม ไก่นะคะถือว่าเป็นสัตว์ประเภทสัตว์ปีกนะคะเหมือนในตระกูลเดียวกับนกนะคะแล้วก็แน่นอนล่ะมันออกลูกเป็นไข่เนาะแล้วก็ฟักลูกมันของมันนะคะแล้วก็พอไข่แตกออกมาตัวอ่อนก็ออกมานะคะเป็นลูกเจี๊ยบนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาไก่เลี้ยงลูกนะคะไม่ได้มีเต้านมเหมือนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบที่ไม่ได้หมายถึงไก่แจ้แน่นอนเลยก็คือ เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะเพราะว่าไก่ไม่ได้เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ เด็กๆหลายคนนะคะก็คิดว่าเรื่องของ ไก่แจ้เนี่ยไม่ได้ยากเท่าไหร่นะคะแต่ที่ยากก็คือเป็นเรื่องของการ อ่านบทประพันธ์ที่เรียกว่ากลดอกสร้อยค่ะอย่าลืมจดจำลักษณะของกลดอกสร้อยให้ดีนะคะเด็กๆหนึ่งก็คือ วรรคแรกมีแค่4คำเหมือนกล8ทุกอย่างขึ้นต้นด้วยเอ๋ยลงท้ายด้วยเอ๋ยค่ะบางครั้งนะคะถ้าเราไปเจอลงท้ายด้วยเอยธรรมดาไม่มีขึ้นต้นด้วยเอ๋ยก็ไม่ใช่กลดอกสร้อยนะคะถ้าเราไปเจอขึ้นต้นด้วยเอ๋ยแต่ก็ไม่ได้จบด้วยเอ๋ยและวรรคหน้าก็ไม่ได้มีแค่4คำก็ไม่ได้เรียกว่ากลดอกสร้อยเช่นกันเพราะฉะนั้นนะคะขอให้นักเรียนนะคะจดจำ เรื่องของกลดอกสร้อยไว้ให้ลักษณะของกลดอกสร้อยไว้ให้ดีๆนะคะว่ามีลักษณะเด่นอย่างไรนะคะและอย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะเรื่องการท่องกลดอกสร้อยไก่แจ้นะคะแล้วก็รูปแบบของกลดอกสร้อยด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูนาเดียก็ขอลาเด็กๆไปก่อนพบกันใหม่คาบหน้าบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education